ที่จริงยังไม่ต้องกลัวอ่ะเลย
เออได้ดาลิงแล้ว
เออ
ได้ดาลิงแล้วปิดหัดเลย
เขียวเลยจริง
หัดเลย
กันฮักไว้ร้านไหม
หัดไปเลย เข้าตาเล็กวินขึงเรือเดียว
กันฮักเรียกขึ้นมาตัดไม้พ้อยเลย
ไปไป
ไอ้ที่จริงกลัวได้ได้ แต่จริงก็ไม่ได้คาดเหมือนกันนะมันสู้แล้ว คาดเดี๋ยวมันตกบุกเดือคาดเลยใช่ที่จริงไอ้เบอร์อาทิตย์ไปนะ
โอ้วิ่งเลย
เนี่ยวิ่งอยู่ที่คุณเริ่ม คุณเฉลิม
เดี๋ยวเบตเติ้ลผัดเล่เดี๋ยวอันหนึ่งเล่บ้างเออ
แต่แล้ว
ครับ
อ๋อ
จังหวะตัวใหญ่นะต้อง จุลมุน
ขอบคุณครับ ปิดปิดปิดยายโอ้
กลัวแต่ว่าที่ไปทุกของเพื่อน
นั่นแน่ ยิ่งวินแกงเพื่อนมันก็ได้ โอ้โห มุงกับ
โอ้เลยเลยตาม
หัวเสียม หัวเสียมแล้ว หัวเสียมแล้ว หัวเสียมแล้วโอ้ได้เข้ามากัน
เอาเลย
เอาฉลาม โอ้ย โอ้
โอ้ยนี่เออหัวเทียมโผล่มานี่เออ
โอ้ โอ้ อย่าลืมกะใส่ดาลิงเว้ยไอ้อันเจ็ดลัง
ฮ่า
โอ้
ฮ่าฮอบ
โอ้ สม
ขอบใจไตนก่อนนี้
ไม่รู้รุ่ยนี่มันมันบวชเสียมันเนี่ยมันเรื่องเรื่องมันพูดไม่รู้เบา
สุดยอดจริง
เออ
ไม่ใช่
ตัวเลยที่รุ่ย
ว่ามันไม่เรียมอ่ะ
เนี่ยบัง นั่นคือนี่
เอ้ย เละเละจังเลย
ครับบวชเสียมเลยเปรย์ยัง
เออ
ตอนแรกป่ามันเรื่อง
ว่าเรื่องเราห้องว่าจะนี่เราจะเรียก
ไอ้นี่ ก็อยู่ดีว่า
ไอ้รู้คุยตัวนี้เป๊ะกันเลย
มองมา ตอนแรกมันอยู่เปรย์นี่
ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่
รุยรุย
บ้าเรื่องนะ เออ ห้องเลยเลยเดี๋ยวต้องไปตามผู้รู้แล้วเลยเนี่ย
ไม่รุยรุยเดี๋ยวมันผันวัดเสียมันเนี่ย
ถ้าได้แต่มาหน้านี่
เออเปละจัง